สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรอีสานคนรักป่าพอกับพี่น้องอีกแล้วครับ มื้อนี้พามาชมข้าวโพดแปลงสวยครับ เป็นข้าวโพดที่เพิ่นปลูกช่วงเดือนกรกฎานะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบ กรกฎานะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป สิงหานะครับ กันยานะครับ เดือนกว่าๆนะครับ ประมาณเดือนครึ่งนะครับ มาเบิ่ง ความงามของข้าวโพดเพิ่นนะครับ กำลังออกดอกครับนะครับ มาเบิ่งแล้วเป็นตาออนซอนแฮงครับนะครับ งามแฮงนะครับข้าวโพดแปลงนี้นะครับ ถือว่า เฮ็ดออกมาได้ดีนะครับ เจ้าของเพิ่นว่าเป็นข้าวโพดนะครับ ที่เขาแนะนำให้ปลูกหน้าฝนนะครับ ถ้าใช้พันธุ์นี้นะครับ พันธุ์นี้มันใช้ก็คือพันธุ์ดีคาบนะครับ เก้าเก้าเจ็ดเก้าสี่ นะครับ พี่น้องเบิ่งหากมันนะครับ โอ้เป็นตาออนซอนเนี่ยครับ หากมันครับ ยึดเกาะดีแห้งครับ นะครับ ออกมาหลายแห้งครับหากมันนะครับผม เบิ่งใบเบิ่งหยังก็ เป็นตาออนซอนนะครับ เขียวงามแห้งครับนี่ครับกำลังสิออกดอกนะครับ เพิ่นปลูกใส่โน่นนะครับหม้องนี้แต่กี้เพิ่น เพิ่นปลูกมันนะครับบัดเอามันออกเพิ่นก็เลยปลูกข้าวโพดต่อนะครับ ปลูกใส่กลางหน้าฝนคักๆแหล้วครับ กรกฎานะครับ สิงหานะครับ ช่วงนี้ก็ฝนเร่งนะครับ ฝนตกติดต่อกันนะครับนี่ครับสองมื้อสองคืนนะครับ มาเบิ่งแปลงเพิ่นนี่ครับ บ่มีน้ำจักเม็ดครับเด็ดน้ำดีแฮงครับ นะครับเพิ่นออกแบบได้ดีนะครับ มีร่องระบายน้ำนะครับ เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ น้ำไหลถิ่มเบิดครับนะครับ งามแฮงครับพี่น้องครับ ถมหัวลิบเลย เกิดสม่ำเสมอดีแฮงนะครับ เป็นตาออนซอนนะครับนี่เพิ่นปลูก ต้นมันใหญ่มันสูงครับ พันธุ์นี้ นะครับ เพราะว่าพันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ จากพี่น้อง เอ่อที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ บ่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือว่าหน้าฝนนะครับ แต่ว่าหน้าฝนหลายแปลงแล้วครับ นิยมเปลี่ยนมาใช้พันธุ์นี้ครับ เก้าเก้าเจ็ดเก้าสี่ นะครับ ฝักเพิ่นกำลังออกครับพี่น้องครับ ฝัก ยาวๆแน่นะครับนี่ลักษณะลำต้นเพิ่นนะครับ สูงนะครับ เพิ่นก็ปลูกค่อนข้างถี่เด้อครับนี่ครับ เบิ่งลักษณะระยะที่เพิ่นปลูกนะครับ อันนี้คือเป็นแถวนะครับ ส่วนความห่างของร่องมันก็สิประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบนะครับ ที่เพิ่นปลูกนะครับ ผมเคยมาถ่ายแปลงในตอนเพิ่นปลูกใหม่ๆประมาณได้อาทิตย์หนึ่งนะครับแปลงนะครับ ปัญหาที่เพิ่นเจอตอนนั้นก็คือเพิ่นปลูกก็คือ นกมากินในมันเพิ่นว่านะครับ ที่เพิ่นเจอปัญหาต้องต้องคอยไล่นกนะครับ พอกลับมาเยี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับ ผิดหูผิดตาเลยครับ งามแรงนะครับ ฝักกำลังออกนะครับ ดินเพิ่นก็เป็นดินลักษณะดินทรายนะครับ แปลงนี้นะครับ ดิน ดินทราย ดินล้วนปนทรายนะครับ เป็นเป็นไร่นาแล้วก็เพิ่นก็จ้างรถนะครับมาถมนะครับ ถมที่ขึ้นเพื่อให้มันสูงนะครับ ยกแปลงให้มันสูงขึ้นนะครับ อืม แล้วก็เป็นหม้องปลูกพืชหมุนเวียนของเพิ่นนะครับ บ่ว่าจะเป็นข้าวโพดเป็นมันนะครับ แต่ว่ามันเพิ่นว่าบ่ประสบผลสำเร็จปานใดนะครับ ก็เลยหันมาปลูกข้าวโพดนะครับ อันนี้ก็สินิยมกันหลายนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ อันนี้แปลงข้างๆเพิ่นก็เพิ่งเกี่ยวไปนะครับ เกี่ยวไปบ่ทันโดนนะครับ ฝนใหญ่ก็มาครับ น้ำหงหมดนะครับ อืม เบิ่งความงามนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งระยะที่เพิ่นปลูกนะครับ ฝั่งนี้ว่าเพิ่นปลูกห่างส่ำใด นี่คือความ ความห่างนะครับ ถือว่าบ่ห่างแรงครับ หกสิบนะครับ เบิ่งแล้ว เบิ่งจากสภาพแล้วนี่ครับ แต่ว่าร่องระบายน้ำเพิ่นนะครับ เพิ่นเฮ็ดออกมานี่ครับ น้ำมันจะไหลมาออกมานี่เบิดเลยครับ อืม โล่ง หญ้าก็บ่มีนะครับ แปลง ถือว่าเฮ็ดออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วครับ แล้วก็สังเกตเบิ่งจากใบมันนี่ก็คือบ่มีพวกแมลงมีหยังเลยครับ เพิ่นก็คงจะฉีดพวกยากันหนอนกันบ้งนะครับ นี่บ่มีเลยครับ ใบมันบ่มีรอยเจาะเลยนะครับ อืม เออ ตัวนี้มีแหน่อยู่ครับ ฝั่งนี้ก็สิมีประปรายนะ บางต้นมี บางต้นบ่มีนะครับ ก็ถือว่าพันธุ์นี้โอเคอยู่ครับ คันไผสิเอามาปลูกหน้าฝนนะครับ อืม พี่น้องก็สามารถนะครับ เอาไปใช้กับแปลงข้าวโพดพี่น้องได้นะครับ อ่า สำหรับไผสิปลูกข้าวโพดนะครับ อืม ดอกเพิ่นนะครับ มีเทิงดอกขาว มีเทิงดอก ตัวนี้เพิ่นเพิ่งออกมาใหม่ใหม่ครับ มันจะเป็นดอกสีม่วงแหน่นะครับ เกสรมันยังมีอยู่นะครับ สูงงามนะครับ อวบดีอยู่นะครับ เดี๋ยวช่วงที่มันเป็นฝักใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อครับแปลงนี้ อ่า เป็นแปลงที่ที่น่าน่าสนใจนะครับ น่าศึกษา นะครับ ว่าเพิ่นคือเฮ็ดได้นะครับ บางคนว่า ช่วงนี้ปลูกได้บ่สิงหากันยานะครับ ก็ยังมีบางแปลงอยู่ครับเพิ่นก็ปลูกนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้มันฝนเร่งแรงนะครับ มันเช่นจากแปลงข้างๆนี่ครับคือจั่ง เพิ่นเพิ่งเกี่ยวแล้วใหม่ๆนะครับเพิ่นก็ จูดแล้วครับ คันสิปลูกอีกต่อไปมันก็ปลูกบ่ได้ครับ เพราะว่าน้ำมันขังนะครับ มันต้องให้น้ำเด็ดกว่านี้นะครับ ฝนตกมานะครับ เละเบิดนะครับ นี่แปลงข้างๆกันนะครับ เห็นแปลงเลยแหละ มันซ้อนนำเพิ่นนะครับ การดูแลเพิ่นก็ ใส่ปุ๋ย สูตร สิบห้านะครับ กับปุ๋ยยูเรียนะครับ เพิ่นก็บ่ได้มีอิหยัง แตกต่างแต่ว่าเพิ่นจะรองขี้ไก่หลายแหน่นะครับอยู่นี่ นะครับ รองตั้งแต่เราปลูกใหม่ใหม่นะครับ พอใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยเลยนะครับ เป็นตาออนซอนครับ เบิ่งความงามของมันนะครับ ไผจะลองปลูกพันธุ์นี้ก็ เอาไปทดลองเบิ่งครับนะครับ เท่าที่ผม สัมผัสผมมาเห็น ของจริงแล้วผมก็ว่า ก็ น่าปลูกอยู่ครับหน้าฝนนะครับ เพราะว่ามัน มันเกิดมันงามนะครับต้นมันเสมอกันเบิดนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของดูแลอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเจ้าของเพิ่นดูแลได้นะครับ มันก็งามจั่งซี้นะครับ ขึ้นการบริหารจัดการนะครับ ปุ๋ยพอบ่นะครับ ยาพอบ่ นะครับ อยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายปีเพิ่นก็มีประสบการณ์นะครับ เพิ่นก็เปลี่ยนพันธุ์มาเรื่อยแต่ว่าพันธุ์นี้เพิ่นเพิ่ง เพิ่งมาเปลี่ยนปีนี้นะครับ เพราะว่า ได้ยินเพื่อนบ้านว่าปลูกหน้าฝนแล้วมันได้ผลผลิตดีนะครับ เพิ่นก็เลยเพิ่งปลูกนะครับ นี่ครับ แต่ว่าก็เห็นแล้วก็ ดีใจนำเพิ่นอยู่ครับนี่ครับข้าวโพดเพิ่นงามอีหลีนะครับแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ สำหรับ แปลงนี้ครับ วันนี้พ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ